อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
ถ้าถามว่าหนังสือเปลี่ยนชีวิตของผมเนี่ยคือหนังสือเล่มอะไร ผมก็คงตอบได้ว่าคือหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตาครับ ผู้เขียนคือ Carol Dweck นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่เหมือนเป็นพื้นฐานของหนังสือหลายๆเล่มเลย ไม่ว่าจะเป็นแนว How to พัฒนาตัวเอง หรือจะเป็นแนว Business ก็ตาม ทั้ง2แนวเนี่ยนะครับผมอ่านมาค่อนข้างมากพอสมควร ซึ่งก็จะมีการอ้างอิงถึงหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ ก็คือหนังสือ Mindset นั่นเอง ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันเป็นเหมือนเป็น เล่มในตำนานเล่มหนึ่งนะครับที่ถูกกล่าวถึงค่อนข้างบ่อยมากๆ แล้วก็ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันด้วยกันนะครับผม โอเค ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบก็มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับว่าตั้งแต่ที่ผมอ่านมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ย ทุกวันนี้ผมยังนำมาใช้หรือเปล่า แล้วผมเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในชีวิตนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกคนฟังด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ในช่วงเวลาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าหลายๆคนน่ะมักจะมีความวิตกกังวลกันนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยล้วนได้รับผลกระทบเหมือนๆกันหมด ไม่ว่าจะสถานการณ์เศรษฐกิจ สถานการณ์การเมือง หรือสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมณตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับ มักจะมีปัญหา ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็มักจะมีความกังวลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ยังเรียนหนังสืออยู่ หรือทำงานแล้วก็ตาม เราจะอยู่วัยไหน เราจะอยู่แก่ชรา อยู่วัยรุ่น หรืออยู่วัยผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้นะครับ มักจะทำให้เกิดความเครียด จนส่งผลทำให้เกิดความทุกข์ตามมา แล้วการหาทางออกของความทุกข์นะครับ หรือปัญหาเหล่านี้เนี่ย ก็มีวิธีที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยับร่างกายเอ่ย เคลื่อนไหวร่างกายเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เล่นโยคะ เหล่านี้นะครับ มันจะทำให้มีการหลั่งสารโดปามีนออกมานะครับ ก็คือทำให้มีความสุขตอนที่เราออกกำลังกายนั่นเอง ถ้าเทียบแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนกับการหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน โดยคาดหวังว่าความเครียดเหล่านี้มันจะหมดไป ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ แล้ว หนังสือเล่มนี้ยังช่วยทำให้เราเนี่ยมีกรอบแนวคิดที่ช่วยทำให้ลดความเครียดได้ สิ่งที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยมันคือการเอาชนะโชคชะตาได้ด้วยความคิดครับ ผมชอบประโยคนึงในหนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นเรื่องบอกเกิดของความรู้สึกต่างๆ ความรู้สึกของเรามาจากความคิดของเรา เราคิดแบบไหนเราก็จะรู้สึกแบบนั้นครับ ถ้าเราคิดในแง่ลบ ความรู้สึกเราก็จะเป็นไปในแง่ลบ ถ้าเราคิดในแง่บวก ความรู้สึกของเราก็เป็นไปในแง่บวก ถ้าเราสามารถพลิกสถานการณ์จากสิ่งที่เราเจอในทุกวันเนี่ย จากตอนแรกที่เราตีความว่ามันคือเรื่องที่แย่ๆ มันคือเรื่องที่ไม่ดี มันคือเรื่องที่ส่งผลกระทบแย่ๆกับเรา หรือกับคนอื่นก็ตาม หรือคนที่เรารักก็ตาม สิ่งเหล่านี้นะครับ มันทำให้เรามีความรู้สึกแย่ๆขึ้นมาครับ แต่พอเรากลับเปลี่ยนพลิกสถานการณ์หาบทเรียนหาความรับผิดชอบบางอย่างที่เราสามารถจัดการได้ ผมคิดว่าตรงนี้มันจะทำให้ความรู้สึกของเรามันพลิกผันกลายเป็นในแง่บวกได้ไม่ยากครับ ผมคิดว่าโชคชะตาของคนเราเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคิดแบบไหนด้วยนะครับ การที่เราเจอเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เราเจอในประจำวันเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ควบคุมไม่ได้ครับแต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือความคิด การตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆครับอันนี้มันคือสิ่งที่เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ การที่เราเห็นต้นตอของความทุกข์นะครับเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็มาจากความคิดของเรานี่เองการจัดการความคิดนะครับหรือการเปลี่ยนทัศนคติหรือ attitude ของเราเนี่ยมันเป็นการมองโลกที่ต่างออกไปเหล่านี้นะครับมันจะช่วยทำให้เราสามารถก้าวข้ามเหตุการณ์นี้ได้ไม่ยากแล้วก็ยังมีความสุขอีกด้วยนะครับ เห็นไหมว่าการที่เราเปลี่ยนความคิดนะครับจากหนังสือเล่มนี้เขายังทำให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับมันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะครับไม่หลอกตัวเองยังไงติดตามฟังกันต่อนะครับ โชคชะตาเนี่ยจะเป็นการกำหนดตัวตนเราเนี่ยไม่ได้เลยนะครับถ้าเรามีความคิดในเชิงบวกที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอยู่ที่ว่าอาจจะคล้ายๆกับเรื่องโลกสวยหรือเปล่าก็ถูกในส่วนหนึ่งนะครับแต่หนังสือเล่มนี้มันยังมีอะไรที่มากกว่านั้นที่เหมือนเป็นเรื่องเล่าตัวอย่างเป็น case study ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้มากขึ้นนะครับว่าการที่เรามีแบบ growth mindset เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถมองโลกตามความเป็นจริงในแง่บวกได้ดีมากขึ้นครับมันจะต่างจากความว่าโลกสวยมากๆโดยหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็จะกล่าวอยู่2คำด้วยกันที่เป็นธีมหลักของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือ Fixed Mindset กรอบคิดแบบตายตัวครับแล้วก็ Growth Mindset กรอบคิดแบบพัฒนาได้นั่นเอง มันเป็น2สิ่งที่แบบ ที่เหมือนคอยเป็นธีมหลักของหนังสือเนี้ยที่เขาจะอธิบายไปทีละ step ทีละ step ไปเรื่อยมีการเปรียบเทียบทั้ง2 mindset นี้แต่ละเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นตัวอย่างค่อนข้างเยอะมากๆแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้ไม่ยากนั่นเองครับมันทำให้เราเห็นว่าไอความที่มันเป็นแนวคิดอย่างเดียวอะครับถ้าเราอ่านแต่แนวคิดอะมันก็ไม่รู้ว่าจะเอามานำปฏิบัติยังไงมันเป็นเรื่องของนามธรรมใช่ไหมที่เราไม่สามารถที่จะหยิบจับมา ปรับใช้ได้ทันที apply ได้ทันทีแต่พอหนังสือเล่มนี้เขาได้ยกตัวอย่างจากด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาด้านความรักด้านความสัมพันธ์เรื่องเหล่านี้นะครับสามารถนำกรอบคิดหรือแนวคิดเนี้ยไปใช้ได้ทั้งหมดเลยครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนึกถึงเหตุการณ์เหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ โดยหนังสือนะครับเขาได้อธิบายได้ว่า Fixed Mindset เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการความคงเดิมนะครับที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้รวมถึงการที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ได้เป็นที่ยอมรับเวลาที่เราเก่งที่สุดเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเก่งที่สุดเสมอถ้าใครมาทำลายความเก่งตรงนี้ก็เท่ากับว่าเราไม่มีคุณค่าทันทีซึ่งลักษณะเหล่านี้นะครับมันจะพยายามกำจัดคนที่คิดต่างออกไปและพยายามล้มตัวตนของเขาหรือคนอื่นหรือต่อว่าเขาว่าคิดผิดคนประเภทนี้จะเห็นตัวตนปิดบังความอ่อนแอการเปรียบเทียบหลีกหนีสิ่งที่ยากแล้วก็ความชื่นชมครับเขาพยายามที่จะทำอะไรก็ได้ทำให้มันเกิดความแน่นอนเท่าที่เขาจะทำได้ครับคนที่เขาคิดต่างคนที่มีทัศนคติที่แตกต่างจากเขาเขาพยายามกำจัดทิ้งออกไปแล้วเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันเป็น perfectionist หรือสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาจะต้องรับคำชื่นชมเขาจะต้องได้รับคำยกย่อง ต่างๆนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเก่งที่สุด ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือการ fix mindset แล้วก็การเอาความสุขหรือคุณค่าของเราเนี่ยไปแขวนไว้กับคุณค่าของคนอื่น หรือคำพูดของคนอื่นนะครับ อันนี้คือ fix mindset ที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าสรุปได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคือ growth mindset growth mindset เนี่ยจะเป็นคนที่คิดว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับแตกต่างจากอันแรกเนาะ อันแรกคือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ จะเปิดรับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นประโยชน์ และมองคนเก่งที่สุดว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดี การมองว่าจะเก่งที่สุดนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง ถึงจะเป็นแบบนั้นได้ ถึงแม้จะเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว ก็ไม่กลัวว่าใครจะมาแย่งไป แต่จะเรียนรู้ให้ดีที่สุดคิดว่าตัวเองต้องพัฒนาอีกเยอะ คนประเภทนี้จะเน้นความท้าทาย เปิดความอ่อนแอ ฟังคำวิจารณ์ และไม่พิสูจน์ให้ใครมายอมรับครับ มันแทบจะตรงกันข้ามกับหนังสือ กับ fixed mindset อันเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ ตัวนี้มันคือการเรียนรู้ มันคือการที่เราไม่พยายามไปพิสูจน์ว่าตัวเองต้องเป็นคนเก่ง ตัวเองต้องพยายามทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นชม เขาจะไม่พยายามแบบนั้น เขาจะคิดว่าคนที่เขาเก่งที่สุดอะครับ มันคือเรื่องที่น่าเรียนรู้เป็นอย่างมาก มันคือ key take away มันคือบทเรียนบางอย่างที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาต่อไปได้ ถ้าเป็นคนที่ fix mindset เนี่ย เขาอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอิจฉา มันเป็นเรื่องของการโชคหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของ connection หรือเปล่า เป็นเรื่องของอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ อันนี้คือ fix mindset อะครับ เขาก็จะมองในแง่ลบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะมองว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือคนที่ โชคดีมีต้นทุนที่เยอะมากๆ จนทำให้เขาเนี่ยสำเร็จได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แล้วก็ไม่มีวันรู้นะครับ แต่ถ้าเราคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราด้อยค่าตัวเองไปด้วย มันทำให้เราไม่สามารถเห็นคุณค่าตัวเองไปได้ แล้วที่สำคัญคือเราจะไม่พัฒนาไปไหนครับ เนี่ย อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่กรอบแนวคิดให้เราได้ ถ้าเราคิดแบบ growth mindset เราจะมองว่าคนที่ประสบความสำเร็จสามารถเรียนรู้ได้ สามารถถอดบทเรียนได้ สามารถนำมาปฏิบัติใช้กับตัวเองได้ แน่นอนว่าไม่สามารถใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเขาประสบความสำเร็จทำ แต่เราสามารถเลือกปรับเปลี่ยน แล้วก็ดัดแปลงนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับตัวเราให้ได้มากที่สุด ผมคิดว่า ถ้าเราเนี่ยพยายามถอดบทเรียนเนี่ย อย่างน้อยมันก็ได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ แทนที่จะไปจับผิดหรือพยายามที่จะทำให้คนที่เขาประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเนี่ยล้มเหลว หรือพยายามทำให้เขาดูแย่ในสายตาของเรา แบบเนี้ยมันไม่มีประโยชน์นะครับ พอเราพูดแบบเนี้ยนะครับ มันเหมือนเป็นการแยกคนทั้งสองขั้วเลยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอะครับ เราเนี่ยมีทั้งสองกรอบแนวคิดในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็คือเรามีทั้ง fixed mindset แล้วก็ growth mindset การที่เราจะมีกรอบแนวคิดต่อสิ่งต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ เช่นคณิตศาสตร์เนี่ยผมก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่ง แต่พอเราจะมีความสุขนะครับ จะตื่นเต้นเรื่องพวกบริษัทต่างๆ business ต่างๆ เรื่องของการพูด การเขียน เทคโนโลยีต่างๆมากกว่า ก็คือผมเนี่ยไม่ค่อยเก่งเรื่องของการคิดคำนวณ แต่เรื่องของการพูด การสร้าง connection การเรื่องของการ เศรษฐกิจสังคมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่ชื่นชอบแนวนี้มากกว่าก็คือใช้ในหัวเรื่องของศิลป์มากกว่าเรื่องของตรรกะ เหตุผลนะครับคือผมเนี่ยค่อนข้างไม่ใช่แบบนั้นซึ่งแบบเนี้ยมันจะทำให้ผมเนี่ยมี fixed mindset กับตัวคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรที่มันต้องใช้สมองเยอะๆผมจะมี fixed mindset กับเรื่องแบบนี้ซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถเรียนรู้เรื่องนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองนึกดูนะครับว่าเรามีเรื่องอะไรที่ไม่ชอบแล้วก็มีเรื่องอะไรที่เราชอบอันนี้มันอาจจะสะท้อนถึงเรื่องของ fixed mindset กับ growth mindset ก็ได้นะครับการที่เรารู้สึกว่าเออทำไมเราไม่สามารถทำตรงนี้ได้เลยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังมีขีดจำกัดหรือกำจัดตัวเองให้ไม่สามารถทำในสิ่งที่เราตีความได้หรือเปล่าถ้าเราตีความว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ก็แปลว่าเราก็มี fixed mindset ซึ่งบางทีแล้วอะถ้าเรามองในมุมมองของ growth mindset บางทีเราอาจจะทำได้ก็ได้นะครับเห็นไหมจุดเริ่มต้นของเราอะมันขึ้นอยู่กับความคิดของเราเนี่ยแหละครับว่าเราจะมองโลกแบบไหนเนาะ เพราะฉะนั้นให้ยอมรับเลยนะครับว่าเรามีทั้งสองกรอบแนวคิดนี้ เราไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราต้องคิด growth mindset ทุกเรื่องก็ได้แค่ growth mindset ในสิ่งที่คุณให้ความสำคัญหรือคุณค่าที่คุณกำลังยึดถือหรือเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ต่างๆที่คุณสามารถนำไปใช้ได้นะครับตรงนี้มันคือสิ่งที่คุณเนี่ยควรที่จะใช้ growth mindset นำมาประกอบการตัดสินใจนำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องต่างๆที่คุณให้ความสำคัญนะครับผมโอเค โดยประเด็นสำคัญนะครับของในหนังสือเล่มเนี้ยเขาก็จะมีอยู่ว่าเราเนี่ยจะมองเห็นสิ่งใหม่นะครับสิ่งที่ยากหรือท้าทายไว้ยังไงนะครับแล้วก็มีทัศนคติอย่างไรมากกว่า ผมชอบนะครับ ในหัวข้อหนึ่งนะครับของหนังสือเล่มเนี้ยก็คือคนเก่งจริงเนี่ยไม่ต้องพยายาม คือเราเนี่ยต่างเคยเห็นประโยคนี้กันมาแล้วนะครับแต่คำถามเนี่ยคือเรามีทัศนคติอย่างไรต่อประโยคนี้บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วย แต่ก่อนเนี่ยผมเคยคิดนะครับว่าคนที่เก่งวิชาคำนวณทั้งหลายเนี่ย ล้วนเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเหมือนมีพันธุกรรมที่พ่อแม่เนี่ยมอบให้มาคือเหมือนเป็นของขวัญอะที่แบบ ไม่ต้องตัวเองไม่ต้องทำอะไรอะคือตัวเองสามารถที่จะเก่งคณิตศาสตร์ได้โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมันคือผมเคยคิดแบบนี้จริงๆรวมถึงคนที่เขาชอบศิลปะด้วยเก่งศิลปะชอบวาดรูปหรือร้องเพลงเล่นกีฬาเล่นดนตรีต่างๆเหล่านี้นะครับมันทำให้เขารู้สึกว่าทำไมคนเนี้ยเขาเก่งจังเลยวะมันเหมือนแบบเกิดมาก็สามารถทำแบบนั้นได้เลยนะครับคือเหมือนว่าทุกอย่างเอื้ออำนวยทำให้เขาเป็นแบบนั้นเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมครับจนกระทั่งผมเนี่ยอ่านหนังสือเล่มนี้จบเนี่ยก็ทำให้ได้เห็นว่าคนที่เขาพยายามอย่างหนักเนี่ย แล้วก็ตื่นเต้นกับความท้าทายก็คือผมเนี่ยเคยคิดมาทั้งนั้นเลยนะครับเราไม่รู้ว่าก่อนที่เขาจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาจะต้องเสียอะไรไปบ้างความผิดพลาดเวลาเงินนะครับคือ ถ้าเทียบอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะต้องมองกระบวนการนะครับ ที่เขากว่าจะผ่านมาถึงทุกวันเนี่ย บางทีการที่เรามองว่าเขาเก่งอะ เป็นเพราะว่าเรามองผลลัพธ์หรือสิ่งที่เขาแสดงออกมาเท่านั้น เราไม่ยอมมองเบื้องหลังเลยนะครับ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไง เขาต้องเจออะไรมาบ้าง เขาต้องสูญเสียเวลาส่วนตัว เขาต้องเสียความสัมพันธ์บางอย่างที่มัน toxic หรือเป็นความสัมพันธ์ดีๆจากใครสักคนหนึ่งเพื่อที่เขาจะต้องทำตามความฝัน สิ่งเหล่านี้นะครับ เขาจะต้องเสียสละมากมายที่จะต้องแลกเปลี่ยนกับตัวเขานะครับ เขาถึงมาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถมองทะลุปรุโปร่งแบบนี้ได้ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีพรสวรรค์อะไร แต่เราก็สามารถเป็นแบบเขาได้ เพราะเรารู้ว่ากระบวนการต่างๆที่เขาผ่านมามันคืออะไร แล้วถ้าเราเดินตามเขาเนี่ย มันก็จะทำให้เราอาจจะไปแบบเขาก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ growth mindset ที่เราสามารถมองแบบนี้ได้นะครับ ผมเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงที่เก่งแบบวาดรูปมากๆนะครับ เวลาเขาเรียนศิลปะเนี่ย ก็จะอดประหลาดใจไม่ได้นะครับ ว่าทำไมเขาวาดสวยขนาดเนี้ย ก็พอมองให้ลึกลงไปนะครับ ก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยก็เรียนวาดรูปเหมือนกันนะ คือเขาไม่ใช่แบบเกิดมาแล้วก็ สามารถวาดรูปได้เลย สามารถที่จะทำอะไรก็ได้อย่างที่เขาต้องการเลย ไม่ใช่ เขาก็ไปเรียน take course ต่างๆ ไปหาอาจารย์ที่เขาสอนเก่งๆ ไปเรียนโรงเรียนสอนวาดรูปอย่างเงี้ย เขาก็ทำนะครับ และที่สำคัญคือผมไปดูรูปเก่าๆที่เขาเคยวาดนะครับ เขาต้องวาดรูปนับร้อยรูปนะครับ ที่ทำให้เขาวาดรูปให้สวยมาถึงปัจจุบันอ่ะ คือ 99 รูปที่ผ่านมาครับ เขาเนี่ยบอกว่ามันก็ไม่ได้สวยอย่างที่เขาต้องการหรอก คือผมก็ไปดูจริงๆว่ามันก็ไม่ได้สวยนะครับ มันก็มีแบบลายเส้นที่มันอาจจะแปลกๆบ้าง มีสีที่ลงผิดพลาดบ้าง มีรอยเปื้อนอะไรแบบเนี้ยที่เป็นรอยลบอะไรเนี่ย ก็คือเห็นมากมายนะครับ ผมเห็นเยอะแยะมากมาย แล้วพอถึงรูปสุดท้ายก็คือรูปที่มัน perfection นิดที่สุดนะครับ ก็คือมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นเอง ตรงเนี้ยมันทำให้ผมเห็นว่าเขาเนี่ยมีพรสวรรค์ ผมคิดว่าพรสวรรค์ของเขาอ่ะมันก็มีนะครับ แต่มันมีส่วนน้อยไม่มากเท่ากับพรแสวงนะครับ ก็คือเขาเนี่ยพยายามที่จะพาตัวเองเนี่ยไปสู่จุดที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ หรือเป็นภาพสวรรค์ ก็คือภาพที่เขาเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ ภาพที่เขาจินตนาการว่าตัวเองอยากเป็นแบบนั้น เขาสามารถทำให้ไปเป็นจริงได้ครับ ตรงเนี้ยมันสำคัญมากกว่าพรสวรรค์ครับ ประโยคต่อไปนะครับที่ผมชอบในหนังสือเนี่ยก็คือคนเก่งจริงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพยายามก็อาจจะไม่ใช่นะครับ ก็คือคนเก่งจริงเนี่ยบางทีก็ต้องพยายามนะครับ คือเขาไม่ใช่ว่าเก่งจริงไม่ต้องพยายามไม่ใช่แบบนั้น แล้วในเรื่องที่มันไม่ใช่ความสามารถอะถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อนเอ่ยครอบครัวเอ่ยแฟนเอ่ยทุกคนรอบตัวเราเนี่ยโดยในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาจะไม่เน้นวิธีที่ทำให้คนอื่นชอบเป็นที่ยอมรับที่พอใจที่รักชังแต่จะเน้นเรื่องของความสัมพันธ์กับตนเองก่อนเพราะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์จะดีแค่ไหนความแตกหักการเลิกลาการทะเลาะไม่เข้าใจกันย่อมมีนะครับไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้คำถามคือเรามีทัศนคติหรือกรอบคิดอย่างไรมากกว่าถ้าเราเลิกลาหรือการหายไปของใครสักคนหนึ่งทำให้เราคิดว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะรักษาความสัมพันธ์ หรือจะทำให้เราคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้สิ่งเหล่านี้นะครับมันคือความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่เราไปตีความว่ามันเป็นความผิดที่ของเรามันเป็นสิ่งที่ เรากระทำเองให้มันเกิดขึ้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ในวันใดวันหนึ่งเมื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่พอเรา มองในมุมมองของคนที่เขามีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ครับ เขาจะพยายามหาบทเรียนนะครับ มองหาบทเรียนแทนการโทษว่าที่เขาทิ้งเราไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือเขาเป็นคนไม่ดี แล้วก็บางทีอะครับเขาก็จะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงเรามากขึ้นกว่าเดิมด้วย แทนที่เขาจะรู้สึกเมตตาสงสารเราแต่เขารู้สึกทุเรศทุรังเรานะครับ ที่เรากลับไปโทษเขาไม่ฟังเหตุผลเขาเพราะเราเนี่ยมี fixed mindset นั่นเองครับ เราเนี่ยจะพยายามปกป้องตัวเอง แทนการมองเห็นแล้วก็อ้าแขนรับความท้าทายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา หรือบางอย่างอุปสรรคที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งตัว แทนที่เราจะโอบกอดหรืออ้าแขนรับนะครับ ว่าเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความท้าทายหรืออุปสรรคที่จะต้องเจอนะครับ ที่เราจะต้องพยายาม แล้วก็เข้าใจเนี่ยที่จะต้องปรับปรุงตัวเองเรียนรู้แล้วก็พัฒนาจากความล้มเหลวครั้งเนี่ย ถ้าเราทำคิดแบบนี้ได้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา มันเป็นบทเรียน มันเป็นสิ่งที่สามารถสอนให้เราเนี่ยสามารถไปใช้ในชีวิตที่มันดีขึ้น มันเป็นสิ่งเป็นเครื่องมือบางอย่างที่พอเราเจอในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถหยิบมาใช้ได้มากขึ้นด้วยนะครับ ตอนเนี้ยเวลาผมเห็นใครก็ได้นะครับ ที่หายไปจากชีวิตของผมเนี่ยทีละคนทีละคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตอนอนุบาล ตอนประถม ตอนมัธยม หรือแม้กระทั่งตอนมหาวิทยาลัยนะครับ คือเขาก็ค่อยๆเฟดตัวหายไปใช่ไหมคือทักไปก็ไม่ค่อยตอบบ้าง หรือผมก็แบบก็ไม่รู้จะทักอะไร มันเหมือนแบบว่าต่างคนต่างอยู่กันมากขึ้น แทบจะทุกวันทุกวันแหละ ผมก็จะเห็นว่า เออ มันก็โอเคนะ เพราะว่าเราเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเขาก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ ไม่ค่อยปะติดปะต่อกันแล้ว คือมันก็แบบต่างคนต่างอยู่แบบสายงานมันก็แยกจากกันใช่ไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันคือการไม่เหมาะสมกัน มันไม่สามารถ connect กันได้แล้วนะครับ ก็คือจะต้องแยกจากกัน อันนี้มันไม่ใช่ว่าเราทะเลาะกันหรือเราไม่ดีกัน แต่มันคือการที่เราจะต้องเติบโตไปในเส้นทางของตัวเอง มันก็คือครั้งหนึ่งที่เราเคยรู้จักกัน แล้วก็ผ่านกันไป มันก็คือแค่นั้นเองครับ มันไม่ใช่ว่าใครดีหรือไม่ดี ใครผิดหรือใครถูกนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น ทุกคนเนี่ยล้วนเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันอยู่แล้ว เขาก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับ เราจะบังคับให้เขาอยู่กับเราตลอดไม่ได้ แม้กระทั่งเขาจะเป็นเพื่อนสนิทเราก็ตาม หรือเขาเป็นคนที่ ดีมากๆกับเราก็ตาม แต่สุดท้ายเขาก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งอาจจะไม่ใช่เราก็ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ การที่บอกว่ามันไม่ใช่เราอ่ะ มันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เหมาะสม แต่เป็นเพราะว่าเราอาจจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่า หรือเราไม่ดี มันไม่ใช่แบบนั้น เราไม่ได้ไม่ดีนะครับ เราแค่ไม่เหมาะสม เราแค่แตกต่างกัน ก็แค่นั้นเอง ถ้าเขาเนี่ยยังอยู่กับเราตอนเนี้ยลองคิดภาพว่าเราบังคับให้เขาอยู่ตอนนี้กับเราได้ ก็ พยายามที่จะขอบคุณแล้วก็เก็บโมเมนต์ดีๆไว้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติเขายังอยู่กับเราเนาะเขายังอยู่กับเราก็พยายามที่จะ ขอบคุณแล้วก็เก็บโมเมนต์ดีๆเอาไว้ให้เรารู้ว่าเมื่อวันนั้นมาถึงจะไม่เสียดายและก็ไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีด้วยกันเลยนะครับคือเราพยายามทำดีต่อกันเพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องจากไปในสักวันหนึ่งนะครับตรงเนี้ยมันทำให้เราให้คุณค่ากับคนนะครับกับคนที่อยู่กับเราไม่ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าคนนะครับคุณต้องให้ความสำคัญกับพนักงานทุกคนนะครับที่เขาทำงานให้กับเราเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีคุณค่ามีชีวิตมีเวลามีทรัพยากรมีพื้นหลังประสบการณ์ที่แตกต่างกันเราควรที่จะขอบคุณแล้วก็เก็บโมเมนต์ต่างๆที่ผมบอกว่าควรบังคับอันนี้คือผม อาจจะพูดผิดนะครับต้องขออภัยก็คือถ้าเขายังอยู่กับเราเราไม่สามารถบังคับได้เขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยเขาไปแต่ถ้าเรายังอยู่กับเขาเขายังอยู่กับเรายังมีเหตุผลยังมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่เรายังควรอยู่ต่อกันนะครับเราก็ควรที่จะซึมซับซาบซึ้งต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามที่จะทวนถึงสิ่งเก่าๆหรือ ซึมซับสิ่งดีๆที่ทำให้กันและกันนะครับพยายามที่จะเก็บความทรงจำดีๆนะครับให้อยู่ด้วยกันให้ได้นานที่สุดอาจจะมีการพูดถึงในอนาคตบ้างแต่ก็เป็นเรื่องปกติที่เราก็ทำกันใช่ไหมครับ แน่นอนว่าในอนาคตมันก็อาจจะเบาบางไปลงบ้างแต่พอเราย้อนยุคกลับมาย้อนยุคกลับมาย้อนนึกกลับมาในสมัยที่เรายังอยู่ด้วยกันเรายังมีความสัมพันธ์ด้วยกันเรายังมีเหตุผลบางอย่างที่อยู่ด้วยกันตรงนี้มันคือสิ่งที่เป็นความทรงจำที่ทำให้เรารู้สึกดีๆต่อกันและกันนะครับ ในเมื่อ อนาคตที่เรามาเจอกันในสักวันหนึ่งเราก็ยังยิ้มให้กันได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือความพยายามเนี่ยไม่ได้ทำให้เราได้ทุกสิ่งนะ แต่ความพยายามเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดรับสิ่งที่เข้ามามากกว่านะครับมันคือการเปิดประตูเป็นการเปิดโอกาสให้มันเข้ามามันเหมือนเป็นคนว่าถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณก็ไม่ทำอะไรเลยอ่ะคุณก็ไม่ได้อะไรเลยมันเหมือนเป็นว่าคุณอยากถูกหวยแต่คุณไม่ซื้อหวยอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ใช่ไหม แต่ถ้าถามว่าคุณพยายามที่จะซื้อหวยถามว่าคุณจะถูกหวยไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับแต่คุณก็จะมีโอกาสที่จะถูกหวยมากกว่าคนที่ไม่ซื้อหวยนั่นเองเนี่ยนะครับมันเปรียบเทียบแบบง่ายๆแบบเนี้ยก็คือถ้าคุณยิ่งพยายามอย่างน้อยมันก็ 50-50 อะครับมันก็ยังมีโอกาสสัก 10% 20% อะมันยังดีกว่าที่คุณไม่ลงมือทำอะไรหรือคุณไม่พยายามทำอะไรนะครับถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่คุณพยายามไปมากมายนะครับมันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่น้อยอะแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีผลกระทบบางอย่างที่ทำให้เกิดโมเมนตัมบางอย่างที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆครับอย่างเช่นการทำคลิปวิดีโอของผมเนี่ยตอนเนี้ยคือ ผมก็ทำคลิปแบบแทบทุกวันเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ยังมีโมเมนต์บางอย่างที่ทำให้ผมน้อยใจได้ก็คือมันไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์บ้างมันไม่ค่อยมีคนกดไลค์ไม่ค่อยมียอดวิวไม่ค่อยมีอะไรบางอย่างที่เป็น engagement ให้กำลังใจผมได้แต่ผมเชื่อว่าการที่ผมพยายามทำแบบเนี้ยโดยที่ไม่ได้กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผมหรืออะไรที่มันจะน้อยอกน้อยใจมันทำให้ผมอะไรแบบเนี้ยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดคอมเมนต์ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดดูวิดีโอเงี้ย ถ้าสิ่งเหล่านี้นะครับผมไปกังวลมากๆบางทีผมอาจจะไม่ลงมือทำหรือยกเลิกการทำไปแล้วก็ได้นะครับแต่ถ้าผมยึดมั่นว่าการพยายามที่จะทำแบบนี้มันคือการเปิดโอกาสในสิ่งต่างๆที่ผมได้หามากขึ้นแน่นอนว่าสิ่งต่างๆที่ผมเห็นชัดเจนจากการรีวิวหนังสือเนี่ยคือผมอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นอ่านหนังสือแล้วมีวัตถุประสงค์สามารถจำได้เยอะขึ้นก็คือตอนที่ผมอ่านหนังสือในตอนแรกๆก่อนที่จะรีวิวหนังสือเล่มเนี่ยคือตอนแรกอะผมคิดว่าก็อ่านให้มันจบๆไปอ่านให้มันแบบให้ได้มากที่สุดเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพคือผมจะอ่านเพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะเก็บยอดสถิติยอด hit level hit score บางอย่างที่จากปีที่แล้วที่ผมอ่านได้100กว่าเล่มผมก็จะพยายามทุบสถิติณตอนเนี้ยให้มันได้มากกว่าปีที่แล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วหลังจากที่ผม เริ่มมาทำคลิปวิดีโอเนี่ย จากที่รีวิวหนังสือต่างๆนะครับมาถอดบทเรียนต่างๆจากหนังสือที่ผมอ่านเนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ยมันทำให้ความพยายามของผมอ่ะมันไม่ได้สูญเปล่าครับแน่นอนว่าผมอ่านหนังสือน้อยลงแต่สิ่งที่ผมได้อะคือผมคำนึงถึงว่าสิ่งที่ผมอยากจะนำบทเรียนต่างๆที่ผมอ่านเนี่ยนำไปถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมเนี่ยมีอะไรบ้างมันทำให้ผมสามารถอ่านหนังสือได้ละเอียดละออมากขึ้นมันทำให้ผมได้เห็นว่าในแต่ละโมเมนต์ในแต่ละหน้าที่ผมอ่านผมสามารถได้บทเรียนอะไรมาบ้างมันทำให้ผมจำได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับตรงเนี้ยมันสิ่งที่ทำให้ผมเห็นเลยว่าความพยายามของผมอ่ะมันไม่ได้เปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปยึดหลักหรือยึดแก่นบางอย่างที่มันเป็นภายนอกหรือแก่นที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อย่างพวกยอดไลค์ยอดแชร์อะไรเงี้ยคือผมควบคุมไม่ได้ผมก็เลยเอาความพยายามหรือปรับโฟกัสมองgrowth mindset ตรงที่ว่า ถ้าผมทำแบบเนี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นยอดไลค์อะไรบางอย่างผมก็ยังสามารถที่จะได้ความรู้จากหนังสือที่มากขึ้นได้เป็นการแบ่งปันประโยชน์แม้กระทั่งมีคนดูแค่1คนผมก็ยังได้ประโยชน์นะครับตรงเนี้ยมันดีมากกว่าผมเปลี่ยนโฟกัสผมก็เลยทำให้ความพยายามของผมเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นนะครับโอเค แล้วก็ประโยชน์ต่อไปนะครับที่ผมชอบก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณได้ยินประโยคนี้บ่อยมากแค่ไหนครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วอะครับถ้าเรามองตามหลักความเป็นจริงตามหลักเหตุและผลอะถ้าคุณไปพยายามผิดที่ผิดเวลาผิดคนคิดว่าความสำเร็จอะมันจะมาไหมครับก็คือไม่สำเร็จใช่ไหมมันก็ไม่มาหาเราหรอกเพราะว่าการที่เราพยายามเนี่ยอย่างเดียวคือทำตะบี้ตะบันเลยโดยไม่ดูสนใจอะไรเลยไม่ดูเวลาอย่างเช่นพยายามที่จะไปเคาะประตูหน้าบ้านให้คนที่เขานอนตอนตี 3ตื่นนะครับแบบเนี้ยมันผิดที่ผิดเวลาแล้วก็ผิดคนด้วยก็คือเราไม่ดูเวลาเลยนะครับเราไม่ดูที่ทางเลยว่าตอนนี้เขานอนอยู่ที่ไหนเขานอนอยู่ในห้องเราไปเคาะประตูหน้าบ้านตอนตี 3มันใช่เหรอแล้วถ้าผิดคนด้วยคือเขาไม่ออกมาเขาไม่เล่นด้วยนะครับคือเหมือนว่าเราไม่ดูกาลเทศะถ้าเราไม่ได้มีเรื่องฉุกเฉินอะไรเราไม่ได้มีเรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรแล้วเราไปเคาะเพื่อที่ว่าพวกเนี้ยทำอะไรกินไปถามไถ่ใส่สารทุกข์สุขดิบเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าการที่เราพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับมันคำนึงถึงเรื่องของผิดที่เราอยู่ในณจุดที่ถูกต้องหรือเปล่าถ้าสมมติยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของการทำงานทำอาชีพหรือการเลือกทำอะไรบางอย่างที่ให้ก่อเกิดรายได้ครับ การที่เราทำผิดที่มันคือการที่เราทำในสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ตลาดแหละ มันไม่สามารถทำให้ตลาดเขาสนใจ หรือเทรนด์การตลาดมันไปทางอื่นแล้ว แล้วไอ้ตลาดเนี้ยมันไม่เป็น mass แล้วนะครับ ก็คือมันอาจจะตกเทรนด์ไปแล้ว มันอาจจะไม่มีคนสนใจแล้วนะครับ ตรงเนี้ยก็คือผิดที่ ผิดเวลาด้วยเช่นกัน ก็คือเราอาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะมาก่อนเวลาหรือเปล่า หรือมาหลังจากเวลาที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญแล้ว อาจจะมาก่อนเวลามากเกินไป เพราะว่าตอนนั้นคนยังไม่ให้ความสำคัญ หรือคนยังไม่เชื่อ คนยังไม่พร้อมที่จะรับมือ อย่างเช่น ถ้าคุณผลิต AI อย่างเงี้ย มาตอนยุคแบบยุคอยุธยา ยุคสุโขทัยอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่เข้าใจใช่ไหม เขาก็จะรู้สึกว่ามันแปลกประหลาด เขาก็จะไม่ทำอะไรที่ ให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือผิดเวลานะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับว่าคนเนี่ยนะครับ เขาให้ความสำคัญกับอะไรณตอนนั้น แล้วเราก็ค่อยไปตอบสนองต่อคนนั้นๆนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราทำ3อย่างนี้ได้ ทั้งถูกที่ ถูกเวลา แล้วก็ถูกคน มันจะทำให้ความพยายามของเราครับ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ทีเนี้ยถ้ามองย้อนมากับผมนะครับ ก็คือถ้าผมรีวิวหนังสือ ผมก็สามารถที่จะทำให้ถูกที่ได้ก็คือ YouTube นี่แหละ มันเป็นแพลตฟอร์มที่มีคนดูค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอบโจทย์คลิปวิดีโอที่มันยาวๆครับ อันนี้ก็คือถูก แล้วก็ถูกเวลานะครับ ตรงเนี้ยคือผมก็ไปดูหลังบ้านมาใช่ไหมว่า มันมีคนดูมากที่ไหน มากตอนไหนมากที่สุดในแต่ละวัน ก็คือตอน1ทุ่ม จากตอนแรกอ่ะผมก็ทำผิดเวลามาเหมือนกัน ก็คือผมจะโพสต์ตอน5โมงเย็น ซึ่งตอนนั้นนะครับ คนเขาเพิ่งเลิกงานกัน กำลังรถติดกันเลย กำลังแบบวุ่นวายเคลียร์ปัญหาส่วนตัวหลังจากที่เขาเลิกงานกัน ซึ่งตอนนั้นนะเขาคงไม่มีเวลามาดูคลิปวิดีโอของผมแน่นอน แต่ทีเนี้ยพอผมไปดูหลังบ้านอ่ะ ก็คือ1ทุ่ม คนดูแน่นเอียดทุกวัน ผมก็เลยปรับเปลี่ยนเวลาให้มันเป็น1ทุ่ม ซึ่งตอนนั้นก็คือคนน่าจะมีโอกาสที่จะดูคลิปวิดีโอผมมากขึ้นได้นั่นเอง ต่อไปคือผิดคน คือถ้าผมทำคลิปที่มันกระจัดกระจาย ไม่ว่าจะเป็น รีวิวหนังสือบ้าง ไปรีวิวพัดลมบ้าง ไปรีวิวรถยนต์บ้าง ซึ่งคนเนี่ยมันแตกต่างกัน คนดูคลิปมันแตกต่างกัน ถ้าเขาจะกด Subscribe อะครับ เขาจะต้องคาดหวังว่าในช่องเนี่ยเขาจะคาดหวังอะไรได้ ถ้าคุณไปทำทุกอย่างบนโลกไปเนี่ย ไปรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอาจจะไม่ได้มี category ต่างๆ หรือมีประเภทที่คุณไม่ได้จัดวางเอาไว้อะครับ เขาจะงงว่าสรุปแล้วจะต้อง Subscribe เพื่ออะไรนะครับ ผมก็เลยมาชัดเจนแนวทางเลยนะครับ ว่าผมจะรีวิวหนังสือเพื่อให้คนที่ชอบอ่านหนังสือ ก่อนที่เขาจะอ่านหนังสือเนี่ย ก่อนที่เขาจะซื้อหนังสือเนี่ย ให้มาดูรีวิวผมก่อนว่าผมเนี่ยได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้าง ถ้าเขาสนใจเขาก็สามารถซื้อหาต่อไปอ่านต่อได้นะครับ ตรงเนี้ยมันคือประโยชน์ที่ผมอยากทำให้คนประเภทนี้ คนกลุ่มนี้เท่านั้นนั่นเองครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือความวิตกกังวล ความเครียด ความทุกข์ มันก็จะไม่หายไปหรอก เราก็จะต้องเจออยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ แต่เราเนี่ยจะเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทาย ให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหา แล้วก็สามารถสนุกกับมันไปได้มากขึ้นครับ และก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละ มันจะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็เติบโตมากกว่าตอนที่เราสบายใจ แล้วก็มีความสุขเสียอีกนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมสรุปนะครับว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้หนังสือเล่มเนี้ยนะครับไม่ได้ทำให้เราหมดพ้นทุกข์ทุกอย่างนะครับ แต่มันทำให้เราสามารถที่จะพลิกผันสถานการณ์บางอย่างทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากสถานการณ์ที่มันแย่ๆได้ครับ เราสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นบันไดแล้วก็ต่อยอดไปในอนาคตได้ในที่สุดครับ โอเค หนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มเนี้ยมันมีที่ผมพูดมาเนี่ยมีแค่ 5% เท่านั้นของหนังสือเล่มนี้เท่านั้น หนังสือเล่มเนี้ยยังมีอะไรอีกมากมายนะครับที่ยังน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแล้ว ของความรัก เรื่องราวของความรัก แล้วก็เป็นเรื่องของการเข้าใจต่างๆ ความสัมพันธ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของการเป็นดาวเด่นอย่างเงี้ย การเป็นคนเซเลบดังๆอย่างเงี้ย คือจะต้องคอยพิสูจน์ตัวเองไหมอย่างเงี้ย ก็คือเป็นคำถามที่หนังสือเล่มนี้เขาได้ตั้งเอาไว้ แต่แก่นหลักๆก็คือ growth mindset แล้วก็ fixed mindset นั่นเองครับ ที่เขาจะเอาไปอธิบายจากวงการต่างๆ จากแนวคิดต่างๆ จากมุมต่างๆ ที่ในหนังสือเล่มนี้เขายกตัวอย่างครับ ก็คือเป็น case study ที่คุณสามารถซื้อหามาอ่านได้ครับ โอเค หนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลย ก็สามารถกดเบาๆแล้วก็สั่งซื้อมาอ่านกันได้ครับ แล้วก็สำหรับใครที่อ่านจบแล้วนะครับ แล้วอยากแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็หรืออยากจะมาขัดแย้งอะไรกับผมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมก็จะมาตอบกับทุกคนแน่นอน โอเค ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นหนังสือเล่มอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ